นายกคนต่อไปของอังกฤษจะเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอนแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้สสของพรรคอนุรักษ์นิยมได้มีมติเลือกให้ผู้ท้าชิงสองคนสุดท้ายเป็นผู้หญิงทั้งคู่ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคอนุรักษ์นิยม สามร้อยยี่สิบเก้า คน ได้ลงคะแนนเลือกผู้นำของพรรคคนใหม่เป็นรอบที่สองเมื่อวานนี้ครับ เพื่อคัดผู้ท้าชิงให้เหลือสองคน หลังจากรอบแรกเมื่อวันอังคารคัดจาก ห้า คนเหลือ สาม คน ปรากฏว่านางเทเรซาเมย์รัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่งมีแนวคิดสนับสนุนให้อังกฤษอยู่กับ อี ยู ต่อไป กวาดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง และนางแอนเดรีย ลิซัม รัฐมนตรีพลังงาน ซึ่งสนับสนุนให้อังกฤษออกจาก อี ยู ได้ไป แปดสิบสี่ เสียง ทำให้ผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยม และนายกรัฐมนตรีของอังกฤษคนต่อไปจะเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอนครับ และจะเป็นผู้นำหญิงคนที่สอง
We're not leaving any of our historic ties with our European friends.
ถัดจากนางมาร์ กาเร็ต แทชเชอร์ ส่วนนายไมเคิลโกฟรัฐมนตรียุติธรรมถูกคัดออกเพราะว่าได้คะแนนเสียงเพียง
We are choosing freedom
สี่สิบหกเสียงเท่านั้น
away from the stifling E U institutions.
ต่อจากนี้ครับสมาชิกพรรค หนึ่งแสนห้าหมื่น คน จะต้องออกเสียงในรอบสุดท้ายในการประชุมใหญ่ของพรรคที่คาดว่าจะทราบผลในวันที่ เก้า กันยายนนี้ครับ